เฮ้ยเกย์
ที่กายทำไม
คงอยู่กับรายการ นักเต้นในตำนาน
คามีคามีห้า
เกมมิ่ง ซึ่งเราจะมาทำ เล่นชา
challenge
ในการใช้ตัวเหมือนกัน
ใช่ เหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะ ถึงจะมองไม่เห็นก็ตามแต่เหมือนกันเป๊ะ ใช้ตัวเหมือนกันเป๊ะ
มา
แน่นอน
โอ้โห
โอ้โห
ไม่แกไม่มีสิทธิ์
คนตามเกมมิ่ง คนตามเกมมิ่ง
แกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์ เอาฟะเข้าก่อน
ไป
เลย
เลยมีน
โอเค เรากับคนเพื่อ61
ขอตามคนเวล61ทำไม61มัน คนเวล61ไม่ใช่โหดเหรอ
เร็วเร็วเร็วฟะ
มีน
กด
ทุกคนเขาเข้าไม่อย่าเพิ่งฟังตังนะ
โอเคท่านชมเราจะเอาแบบ EX
วางคนนั้นตรงนั้นเพราะว่าตัววิ่งเร็วมันจะหลุดสองตัวดี เพราะว่าถ้าวางหนึ่งตัวเราจะตาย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 
เขาไม่มีออฟเขามีแค่ออฟระเบิดสุดแอเพก
ใช่ เพราะว่า ไม่ได้เอา
คือว่าคนนี้กระจอกว่าเขาก็เลยไม่มี
ใช่ ใช่ เพิ่งเวล61เอง จริงๆผมมีรอยกับกิวกามิแต่เขาไม่มีเราต้องใช้เหมือนกัน
ใช่ดูแหกตูดดูแล้วกันแหกตูดดูแล้วกันอย่าลืมติดตามช่องแอลฟาด้วยนะครับ
ติดตามทำไม ไม่ได้ทำคลิปแล้วแซด
เดี๋ยวส่ง ไม่ได้ทำคลิปก็โปรโมท ยังไงก็ต้องโปรโมทนั่นแหละ
นี่ไง ตัววิ่งเร็วอู้ตัวอะไรเนี่ย โอ
โค้นานโคนานโค นาน
โคนัน นี่มันคือโคนัน โคนันติดปีก
โคนันใจเกเร ดูว่าเป็นเทพธิดา
ไม่เขาคือโคนัน โคนันติดปีกแมลงปอทอด
มาดิ มาดิมันใส่
แมงปอทอดไล่ตามช่วยด้วย
มาดิ
แมงปอทอดไล่ตาม
มาดิ
มันตายไปแล้วมันทอดเมื่อ
มาด
ยุคิคีเตเชียน
รู้สึกว่ามัน
มันไม่กาวเลย
เริ่ มเละ มันเริ่มเละละ
มันไม่เห็นเละเลย ไม่เห็นมีตัวหลุดสักตัว
มันเละ มันเละแล้ว
เละคืออะไร เดี๋ยวตัดไป
โอ้ยรู้สึกว่าคลิปนี้มันจะไม่มีสาระละ บริการเป็นนักไร้สาระ
เราจะต้องอัพคนนั้นถึงอัพเกรด2ก็พอแล้วเราก็ไปปั๊มตังแล้วก็วางโคโจโซวารุโดแล้วก็ให้คนนั้นตีแล้วก็อัพคนนั้นให้ตันแล้วก็ปั๊มตังต่อแล้วก็ทำนู่นทำนี่
เอาคนนั้นเป็นขั้น3
ขั้น2
จะไหวหรือ
ไหว เนี่ยดูสิตัวใกล้หลุดแล้วเนี่ยไหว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 แน่นอน เดี๋ยวเลือดมันแค่10ทำไมจัดการนี่ไงเห็นไหมไหว เนี่ยเห็นไหมไหว
จริงหรือ
ไม่จริง แล้วยังต้องอัพอีกขั้นหนึ่ง แม่งปั๊มตังเลย
เป็นไร
ปั๊มตังทำไม
อยากปั๊มเพราะอยากปั๊ม
โอ้ใส่ออฟบูไอเกินไป
โอ้เราไม่ได้นั่งฟาร์มออฟเองอะโอ้
ก็นั่งฟาร์มออฟแล้วแต่ว่ามันวัตถุดิบไม่พอ
ว้ายว้ายว้ายมันมีวัตถุดิบว้าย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 
นี่มันคือคลิปมีสาระ
ดูเหมือนคลิปจะเริ่มเละเทะไม่ใช่อย่างที่คิดละ
คลิปนี้มันไม่เละเทะเลย
ก่อนที่คลิปมันจะเละกว่านี้ ผมขอตัดไปนะจ๊ะ ไปเว็บ38ผ่านแบบไร้ค่า
ใช่เรากำลังจะตายด้วย
โอเคพวกเรา ผมได้ทำวางโกโจกับมือลินนั่นแหละแล้วดูสิ่งที่ดัก เราใช้แผนแบบ2 ล้าน IQ
ไม่ต้องมองตรงกลางนะตรงกลางมันไม่มีอะไรให้ดูหรอก
ตรงกลาง ว่าไงนะตรงกลางมันไม่มีอะไรให้ดู
เนี่ยมันก็แค่คนใส่สูทสีน้ำตาล16ตัว16คนเอง เราจะรอดไหม คนสูตรพวกนี้จะเขียนชื่อ
จะไปได้กี่เว็บ
ไม่รู้
คนเราซาวาลูโดนี่ไม่ใช่โจโจ้ และนี่ก็ไม่ใช่อะไรสักอย่าง
ดีดนิ้วเลยไหม monster ยังไม่เยอะไม่ดีดนิ้วดีกว่า
นิ้ว
ไม่อย่า
ที่ดีแล้วหนึ่งครั้ง ที่ดียามจำเป็น ดีนิ้วสองครั้งแกลก
นิ้วหัก <laughs> นิ้วหัก น้องดีดไปแล้วหนึ่งครั้ง รอ monster มาเยอะๆก่อน
damage พี่เท่าไหร่แล้ว
ดูก่อน39 ล้านน้อง15 ล้านโคตรน้อย เพราะว่าเรามีตัวแบบ
โอ้ 15 ล้าน
ตัวพวกนี้มันแบบ แล้วมันก็ ดีนิ้วทุกคน ดีนิ้วเลยไหม
แล้วแต่
รอมันเยอะรอมันมาเยอะกว่านี้ก่อน
อู้
ดีนิ้ว
โอเค
สองตัว ยังไม่ได้วางโกคูเลยจน บ้านจน
ปั๊มตังปะเนี่ย
ปั๊มสิ แต่ว่าไม่มีออฟ
ไหน
ผลแสง
ออมเอ็กคานอน
ใช่ ออฟของเอคานอนมันดี
ดีเกิน
แต่ว่าไม่มีไง เพราะว่ามัน
ใช่
แต่ว่าผ่านทีมสาม
ไอ้ระเบิด
ไม่ มันไม่ได้ระเบิด มันได้วิตตี้
โอเคที่ได้จรวดแบบงง
ทำไมต้องให้ จรวดกับคนชรา
โอเคพี่ดีดนิ้วดีดนิ้วด่วน monster มันมาแล้ว
ใช่เราจะตาย เราจะตาย
คุณเราจะตายแล้วดีดนิ้ว
ดีแล้วดีอีก โหแถวแรกหมดแล้ว
สี่ช่องหมด นี่หมดตังไปกับโกคูไม่ใช่คีระโกคูอะไร
ดีนิ้วหมดเลยต้องดีนิ้วหมดแล้ว
โอเค
หมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้ว
วิชาดีดนิ้ว วิชาดีดนิ้ว
ดูด้านหลังก่อนสิด้านหลังมันมีตัว ที่ไม่ได้รับเชิญมา
คือ
แล้วมันก็ตายแล้ว
เราขึ้นเต่า ไม่ได้เอาวิทมาแต่เราใกล้จะ45แล้ว
นี่มันคือสิ่งที่ใช้ไม่ได้ ไม่ต้องทำตามสูตรนี้นะไม่ต้องทำตาม
อย่าทำตามมันเสี่ยงอันนี้คือเสี่ยงหรือทำตามก็ได้
ใกล้จะ ไม่ต้องทำตามนะทุกคนสูตรนี้มันแย่ แล้วเราก็จะใกล้จะตายไปหลายรอบแล้ว
เจอตายแล้วดีนิ้วคีระจอมดีนิ้ว
โอ้โกคูกว่าจะ damage 20,000ได้ใช้เงินไปเยอะมาก
คนนิสัยไม่ประหยัด
โอ้
หยุดเวลา
โอ้ โอ้จน
จะตายแล้ว
บ้าจน เราก็จะตายแล้วเราดีดนิ้วไม่ได้
แต่เรานั้นมีหนทางก็คือใช้โกโจหยุดเวลา
ใช่ โกโจมันดีอย่างหนึ่งมันหยุดเวลาแล้วผมก็ไม่รับโกโจ เรียบร้อยทุกคน
หยุดเวลา เกือบแล้วก็ตาย
ข้ามัน ใช่แล้วเราก็ตาย
โอเค อีจีจี
นี่
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยตอนนี้บาย